ภาคอีสานนับว่ามีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลาย เมื่อทั้งภาครัฐเอกชน ร่วมกันพัฒนาด้านต่างๆ เพื่อดึงดูดการท่องเที่ยว หวังดึงรายได้ไปสู่ภูมิภาค SME D Bank จึงส่งเสริมผู้ประกอบการ SME ด้านประติมากรรม สร้างรูปหล่อพระเกจิอาจารย์ดัง รูปปั้นพญานาค งานป้ายสัญลักษณ์ เพื่อสร้างจุดเช็คอินให้กับนักท่องเที่ยว
ถือว่าเป็น SME รายหนึ่งที่เป็นตัวอย่างของการปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนธุรกิจให้มันเข้ากับสถานการณ์ แล้วก็ความต้องการของตลาด อย่างที่เห็นโรงงานเนี่ยทำงานในเชิงพุทธศิลป์นะคะเป็นงานออกไปเชิงในงานศิลปะออกมา สิ่งที่ทำได้เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นการใช้แรงงานผสมกับงานฝีมือนะคะ ใช้เครื่องจักรไม่มากนักนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีความที่เป็นอัตลักษณ์ของตัวเอง ก็จะเป็นกรณีหนึ่งของผู้ประกอบการ SME ที่อยากจะนำเรียนว่า ตัวอย่างของผู้ประกอบการ SME เนี่ยหัวใจหลักก็คือการปรับเปลี่ยนนะคะแล้วก็การหาจุดแข็งของธุรกิจให้ได้ Smart Image เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างของ SME รายหนึ่งที่มีการปรับตัวได้เป็นอย่างดี แล้วก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้ ก็อยากจะฝากไปถึงผู้ประกอบการ SME ต่างๆนะคะว่าสิ่งที่สำคัญที่เป็นปัจจัยหนึ่งในการทำธุรกิจก็คือว่าการปรับเปลี่ยน แล้วก็เสริมจุดแข็งเข้ามาให้ได้ Smart Image มีการใช้งานศิลป์มีการ unique ไม่ได้เป็นงานลักษณะ mass แล้วก็มีการใช้แรงงานในพื้นถิ่นด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่าสามารถที่ดำเนินธุรกิจไปได้ แล้วก็เติบโตก้าวหน้าไปได้เรื่อยๆค่ะ
งานสร้างรูปหล่อพระอาจารย์พญานาคซุ้มประตูเมือง รูปปั้นสัญลักษณ์ต่างๆล้วนช่วยสร้างบรรยากาศและดึงดูดการท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่ คุณนิพัฒน์สมาร์ทอิมเมจจึงทุ่มเทงานด้านศิลปะประติมากรรม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับชาวสายมู เพื่อช่วยเพิ่มบรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่
พอเราได้สร้างสิ่งที่สามารถนำพญานาคมาเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละท้องที่แหล่งท่องเที่ยวนั้น อย่างเช่นภูมโนรมนะครับ อย่างเช่น แก่งกระเบานะครับ อย่างเช่นที่หนองคายนะครับ เมื่อสร้างออกมาแล้วนะครับ พอมันมีความผูกพันมีความเชื่อ มีความมูเกิดขึ้น แทนที่จะเป็นแค่ท่องเที่ยวอย่างเดียว มันอาจจะเกิดปาฏิหาริย์ เกิดความศรัทธาของคนที่อยากมาเที่ยวด้วย อยากมาเคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย จริงผมคิดว่ามันเป็นผลพลอยได้สองรูปร่างนะครับหนึ่งผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้ไปกราบบุญไปทำบุญไปกราบไหว้สักการะได้ เด็กวัยรุ่นหรือประชาชน อายุที่ไม่แก่มากก็สามารถไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวชมบรรยากาศชมความสวยงามของแต่ละที่ได้ ไม่เหมือนสถานที่ที่เป็นนักท่องเที่ยวบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่นกันอย่างเช่นไปเที่ยวป่า อาจจะได้แต่กลุ่มคนที่มีกำลังเดินขึ้นป่านิดนึง คนแก่อาจจะไปไม่ไหว แต่ว่าอันนี้มันมีจุดดึงดูดสองอย่าง ทั้งกลุ่มคนที่มีพลังเดินไหว กับกลุ่มคนที่มีความศรัทธา คนนักท่องเที่ยวจึงเกิด มาเที่ยวมากขึ้นและบางอย่างเกิดปาฏิหาริย์กับเขาเวลาเขามาขอพร
SME D Bank จึงงัดมาตรการสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือและดูแลผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว หวังให้มีทุนดูแลแรงงาน ศิลปะ ให้มีทุนพัฒนารูปปั้น สัญลักษณ์ตามเมืองต่างๆ เพื่อสร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวได้อีกทางหนึ่ง
เริ่มตั้งแต่สินเชื่อ ในลักษณะของเสริมสภาพคล่องในการรับงานนะครับต่อมาก็เป็นสินเชื่อที่เสริมสภาพคล่องสำหรับลูกค้าที่ประสบธุรกรรมในการทำธุรกิจช่วงโควิดนะครับธนาคารเนี่ยก็มีการเข้ามาดูแลนะครับแล้วก็เสริมสภาพคล่องในช่วงที่กิจการเนี่ยอาจจะมีการรับงานน้อยนะครับในช่วงโควิดนะครับในตอนนั้นเนี่ยกิจการยังจำเป็นต้องดูแลรักษาสภาพการจ้างงานธนาคารก็ส่งเสริมจำนวนเงินเสริมสภาพคล่องเพื่อดูแลค่าใช้จ่ายการจ้างงานให้คงที่ไว้หลังจากนั้นเนี่ยพอปี 64-65 เนี่ยสถานการณ์เริ่มฟื้นกลับมานะครับลูกค้ากลับมาเดินธุรกิจได้งานก็เข้ากลับมาเข้ามาใหม่ธนาคารก็ให้วงเงิน PN นะครับเสริมสภาพคล่องสำหรับการรับงานใหม่นะครับแล้วก็แนวโน้มเนี่ยเป็นไปค่อนข้างดีนะครับปี 65 ที่ผ่านมาลูกค้าเนี่ยนะครับมียอดขายระดับ113ล้านบาทต่อปี
ช่วงหน้าเรื่องง่ายใกล้ตัวจะพาไปชมแหล่งท่องเที่ยวอันซีนเกาะดอนสวรรค์จังหวัดสกลนครเป็นอย่างไรบ้างพักสักครู่ครับ รอบตัวเมืองจังหวัดสกลนครยังมีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายโดยเฉพาะเกาะดอนสวรรค์เกาะกลางน้ำขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางบึงหนองหานนับเป็นเกาะอันซีนเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวสายมูเพื่อมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ดอนสวรรค์นะคะก็จะเป็นเกาะเกาะหนึ่งที่อยู่กลางบึงหนองหานเป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนในจังหวัดสกลนครให้ความเคารพอย่างมากนะคะก็มีพระอุโบสถโบราณตั้งอยู่ยังเป็นสถานที่ที่เปลี่ยนไปด้วยธรรมชาติยังไม่ได้มี การท่องเที่ยวหรือสิ่งปลูกสร้างอื่นๆเนี่ยเข้ามารบกวนสำหรับผู้ที่มาเยือนจังหวัดสกลนครถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสนะคะก็นั่งเรือเข้ามาใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีเท่านั้นเองก็จะได้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระอุโบสถโบราณที่อยู่บนเกาะดอนสวรรค์แห่งนี้พร้อมกับมีต้นไม้นะคะที่ถูกอนุรักษ์เอาไว้เป็นจำนวนมากมีความร่มรื่นเนื้อที่เนี่ยก็ประมาณ600ไร่นะคะก็สามารถที่จะเดินรอบๆเพื่อดูธรรมชาติแล้วก็สัตว์ธรรมชาติได้ก็เชิญชวนค่ะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาแวะก็อยากให้มาแวะสักครั้งหนึ่งค่ะ
เกาะดอนสวรรค์มีพื้นที่กว่า100ไร่นับเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของสกลนครเหมาะสำหรับชาวสายมูเพราะความเชื่อในพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านจึงเน้นใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีสรงน้ำพระประกอบพิธีกรรมทางศาสนาหากนักท่องเที่ยวต้องการไปเยือนสามารถจองเรือยนต์ของชาวบ้านในท้องถิ่นนั่งเรือออกไปสัมผัสบรรยากาศบึงหนองหานกันได้นะครับ
คนไทยนะครับจะมีความผูกพันกับศาสนานะครับดังนั้นเนี่ยหลังจากพ้นสถานการณ์โควิดมาแล้วเนี่ยนะครับการท่องเที่ยวเนี่ยครับก็เริ่มกลับมาฟื้นตัวและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับประกอบกับ การท่องเที่ยววิถีชุมชนนะครับการท่องเที่ยวที่ดูแล อนุรักษ์พื้นที่นะครับการท่องเที่ยวที่ทำให้ประชาชนในพื้นที่นะครับสามารถเอาสินค้าที่เป็นของชุมชนเอามาวางจำหน่ายได้ในพื้นที่นั้นๆนะครับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยก็จะทำให้การหมุนเวียนเงินนะครับการใช้จ่ายในพื้นที่นะครับทำให้ประชาชนในแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย
สกลนครนับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเมืองรองอีกแห่งหนึ่งที่มีศักยภาพเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวสายมูผู้ชื่นชมผ้าย้อมครามสามารถออกเดินทางไปเยือนภาคอีสานกันได้เรื่องง่ายใกล้ตัวแบบนี้ชีวิตดีขึ้นเยอะวันนี้ผมปรีชา มิสนานต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ